สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการปลดทุกข์เพิ่มสุขนะคะกับหมอฝนค่ะ
น้องซีมาค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะสำหรับเช้าวันอังคารที่
ค่ะ
20 สิงหาคมนะแหมรู้สึกว่าเมื่อวานนี้อะไรอะไรก็ผ่านไปได้ด้วยดี
มันยังไม่มีอะไร
กรณีคุณทักษิณ
อ๋อ
วันนี้เราไม่มีข่าวอะไรเลย
คุณทักษิณน่ะเหรอ ม
วันนี้เลยไม่ค่อยมีข่าวอะไรเลยเราน่าพูดแต่ว่า
ีทนาย
เขาบอกว่าข่าวของทางรัฐบาลเนี่ยยังไม่เท่าไหร่แต่ข่าวของพรรคร่วมเนี่ยโหมันช่างเชือดเฉือน
ค่ะ
ท่านผู้ชมเรียกว่าใช้ลูกเล่นลูกล่อกันสารพัด
อืม
นะ ไม่น่าเชื่อวันก่อนตัวเองยังเป็นคนนำเกมอยู่เลยวันนี้กลายเป็นคนตามเกมแล้วท่านผู้ชม
จะบอกว่าตามเกมหรือว่าโดนเขี่ยลงไปเลยก็ไม่รู้
เอาไม่รู้สิไม่รู้สิเขาบอกว่าเขา
อืม
นำมาแล้วอ่ะตอนแรกเราก็เอ๊ะตกลงว่าเขาจะครอบงำพรรคไปเลยไหม
อืม
ครึ่งพอครึ่งหนึ่งของสสในพรรคเนี่ยนะ ก็เป็นไปทางคุณธรรมนัสนะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมไปมาเอ้าทำไมอยู่ดีๆคุณธรรมนัสหายไป
อืม
เหมือนที่เรามานั่งสงสัยกันเมื่อวานนะท่านผู้ชม เอ๊ะทำไมเมื่อวานนี้ ตอนที่เมื่อวันอาทิตย์นะ ตอนที่รับสนองพระราชโองการ อ้าว คุณธรรมนัสหายไปไหน พลตำรวจเอกพัชรวาทหายไปเนี่ยเราก็ยังพอจะเข้าใจ
ไม่ค่อยมา
เพราะอะไรอะไรเขาก็ไม่ค่อยร่วมสังคายนาสังฆกรรมอะไรอยู่แล้ว
ค่ะ
นะ แต่ ปกติคุณธรรมนัสไม่เคยหายออกไปจากหน้าสื่อ
ค่ะ
เขาบอกว่า ตอนนี้ถึงขั้นพลิกเกมกันแล้วท่านผู้ชม แหมพรรคพลังประชารัฐนี่เป็นพรรคที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ สนุกดีเนาะ
อืม
<laughs> อ้าวท่านผู้ชม ไอ้จริงๆนะสนุกดีนะ เป็นพรรคที่มีความเคลื่อนไหวตลอดเวลา
ค่ะ
<laughs> ไม่เหมือนพรรคอื่นๆเลยไม่เห็นเหรอพรรคอื่นๆเขารักกันกลมเกลียวกันดี ไม่มีใครแตกแถว
พรรคอื่นๆอาจจะมีเสียงมีอะไรบ้าง แต่ว่า
นิดหน่อยนั่นแหละ
ใช่นิดหน่อยเท่านั้นแหละ มีก็แค่ภูมิใจไทยที่แบบทุกคนเงียบกริบแล้วออกมาเป็นเอกฉันท์ทุกครั้ง
แล้วก็อย่าว่าไปพรรค
เมื่อเช้านี้
คุณวราวุธก็
เงียบเป็นเอกฉันท์
รักกันดี
เมื่อเช้านี้ซีมายังพูดกับคุณหมออยู่เลย ถ้าซีมาเป็นสสนะ ซีมาเนี่ยอยากอยู่ภูมิใจไทย เพราะว่า เขาดูสามัคคีกลมเกลียวเชื่อฟังและเป็นเอกฉันท์ แล้วก็เลี้ยงดีด้วย ฉันให้อุ้ยอ้วนขึ้น มีน้ำมีนวล
ทุกวันนี้ยังอ้วนไม่พอเหรอ
นะคะ
พูดเบาๆก็เจ็บนะท่านผู้ชมนะนี่แหละหมอถึงบอกว่าเอ้ย ลองจากพรรคประชาธิปัตย์ก็พรรคพลังประชารัฐนี่แหละ
ค่ะ
เพราะพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าตอนนี้ผมเบาแล้วนะผมเซาแล้วนะ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดอยากจะมีข่าว ก็เชิญพลังประชารัฐนำหน้าไปก่อนได้เลยไม่รีบ
อืม
เพราะว่าประชาธิปัตย์เนี่ยก็ยังคงยืนยันว่าตอนนี้ไร้สา
เขี้ยวเล็บ อ๋อ
รในการเชิญ ในการเข้าร่วมรัฐบาล
ค่ะ
ยังไร้สารนะท่านผู้ชมนะไม่ใช่ผีไม่มีสารนะแต่สารคือสอเสือสระอารอเรือนะ
อืม ค่ะ
ไร้จดหมายเอางี้แล้วกันเดี๋ยวท่านจะสับสน ในการจะให้ร่วมรัฐบาล ดังนั้นเนี่ยคนที่จะมี ข่าวเขาพลังประชารัฐเนี่ยตอนนี้โอ้โหเรียกว่า
เละ
ไม่เละไม่เละ
ไม่เละอีกเหรอเนี่ย
อย่างนี้ไม่เรียกว่าเละ
ขนาดนี้ยังไม่เละอีกเหรอคะโอ้โห
ไม่เละ ถ้าแค่นี้สิมาบอกเละนะ ก็แปลว่าเละตั้งแต่ต้นละ <laughs> แต่อย่างนี้ไม่เรียกว่าเละเขาเรียกว่าพลิกเกม
อ๋อ
โอ้โหยิ่งกว่าซีรีส์ ยิ่งกว่าซีรีส์จริงๆสนุกจริงๆท่านผู้ชมนะเขาบอกว่าเสือไม่สิ้นลายไง
อืม
นะ
ค่ะ
วงสุวรรณกลับมาผงาดแน่
อืม
นะ เสือไม่สิ้นลายอย่ามาว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะตอนแรกก็เห็นว่าคุณธรรมนัสน่ะนำมาแล้ว มากลับมาวงสุวรรณ ไม่หลุดแฮะ
อืม
แล้วก็เข้าใจมาตลอดว่าเอ้ยคุณวัชรวัฒน์อาจจะหลุดนะ
ค่ะ
อาจจะหลุด ไปมาผลจากการที่ ศาลท่านพิพากษาคุณเศรษฐานะว่าไม่ซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยเนื่องจากว่ารับ คนที่เข้ามา
ค่ะ
นะท่านผู้ชมขาดซึ่งจริยธรรม
ค่ะ
หลังจากนั้นเลยโอ้โหท่านผู้ชม รัฐบาล ใหม่ของคุณแพทองธารจะต้องมีการสกรีนอย่างเหนียวแน่น
ค่ะ
และมีการตรวจสอบ เป็นสัปดาห์
เราก็ว่าอยู่ว่าทำไมตั้งคณะรัฐบาลตั้งกันเป็นเดือนขนาดนั้นนะคะว่าทำไมถึงจะรอแถลงตั้งเดือนกันยาอ๋อตรวจสอบคุณสมบัติ
ตรวจสอบคุณสมบัติวันนี้เขาจะส่งเรื่องทั้งหมด ท่านผู้ชมเขาจะส่งเรื่องทั้งหมดเข้าให้ตรวจสอบภายในวันนี้
อืม
คนตรวจสอบก็คือเขาบอกเอาไปให้กับทาง อดีตเลขาธิการ
ค่ะ
นะ นายกรัฐมนตรีหมอมิ้ง
คุณหมอ ซิมา ซิมาเนี่ยมีทฤษฎีหนึ่งนะ ทฤษฎี กงกรรมกงเกวียน คือมันเคยมีข่าวหลุดออกมาให้ได้ยินนะคะ
ว่า
เป็นข่าวอันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเป็นข่าวที่หลุดออกมาเฉยๆว่า 40 สวเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีคนที่ อยู่เบื้องหลังก็คือ คนที่มีความผูกพันกับแป้งเนี่ยแหละเขาเป็นคนเขียนแล้วก็ให้คนกลุ่มนั้นไปยื่นเพื่อที่จะได้มีผลประโยชน์อะไรกันนะคะแล้วพอตรวจสอบเสร็จปุ๊บนายกรัฐมนตรีหลุดปุ๊บและเนื่องจากคุณสมบัติตรงนี้แหละก็เลยมาแทงตัวเองถ้าทฤษฎีนี้เป็นความจริงนะคะ ก็สมควร <laughs> ทำตัวเอง
ไม่เขาบอกว่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เออไม่เกี่ยว
ข่าวโคมลอยก็คือข่าวโคมลอย
อ่ะ
นะ
โคมลอยคือโคมลอย
เพราะว่าหมอเชื่อว่า เขาอยู่เป็น
มีเบื้องลึกเบื้องหลังกว่านี้ใช่ไหม
เขาอยู่เป็นเขาไม่ทำหรอก
ไม่แน่ไงเราก็ไม่รู้ใจคนน่ะยากแท้อย่างถึง
ไม่เพราะว่าพอพิจารณาตรงนี้มาเสร็จปุ๊บรู้ว่ามันต้องทิ่มแทงตัวเองไม่ทำหรอก
ค่ะ แล้วใครเป็นคนเริ่ม
นั่นสิใครเป็นคนเริ่มสวไงสวเนี่ยนะ40สวเนี่ย เขาปัดกันไปปัดกันมานะ
ค่ะแน่จริงคุณออกมาเปิดสิ
ตีกันเป็นปีตีกันเป็นปิงปองเลยท่านผู้ชม
เออ ค่ะ
คนหนึ่งบอกว่าเป็นของลุงป้อมอีก
อืม
ฝั่งหนึ่งบอกว่าเป็นของลุงตู่
อืม
ตีกันเป็นปิงปองเลยตอนเนี้ย
ค่ะ
สวตกลงสวกลุ่มนี้เป็นกลุ่มของใคร
ค่ะที่แน่ๆคือไม่ใช่กลุ่มของประชาชนและประเทศชาตินะคะ
ก็เป็นอดีตไปแล้ว
ไม่ ได้เห็นประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติเป็นที่ตั้งแต่เห็นถึงอะไรบางอย่างก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ได้นะคะ
ก็เป็นอดีตไปแล้วท่านผู้ชมแล้วก็พูดตามตรงก็ไม่น่าให้ค่าให้ข่าวอะไรแล้วนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยนะ
เดี๋ยวเราจะจารึกเอาไว้
เขา
40 สว
เป็นพวกไม่ปล่อยวาง
ค่ะ
เขาเป็นพวกไม่ปล่อยวาง
40สวที่ทำให้ประเทศไทยไม่สามารถเดินหน้าไปต่ออย่างราบรื่นได้ แล้วก็เศรษฐกิจตกต่ำย่ำแย่อันเนื่องมาจาก 40 สวพวกนี้แหละ
แต่พอพูดเรื่องเศรษฐกิจตกต่ำย่ำแย่ ท่านผู้ชม วันนี้นะราคาน้ำมันลดนะ
ค่ะ
ท่านผู้ชม40 สตางค์แน่
ใช่ค่ะ
นะคราวที่แล้วยังลดอยู่เนาะยังไม่มีช่วงตรงไหนที่ปรับขึ้นนะ
ไม่มีค่ะ
ท่านผู้ชม
ลดแล้วลดอีกเฮ้ยดีจังเลยอ่ะไม่ต้องมีก็ได้มั้งอย่างเงี้ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานอ่ะไม่ขึ้นมาแล้วน้ำมันลดอ่ะเฮ้ย
<laughs>
ประหลาดจริงๆ
แปลกเนาะ
เป็นรักษาการแท้ๆน้ำมันลดราคาเฉยเลยไม่ต้องมีก็ได้อย่างเงี้ยนะฮะอ่ะมาดูกันนิดนึง
พอไม่มีรัฐมนตรีแล้วราคาน้ำมันลดเหรอ
ดีจังเลยอะค่ะคุณผู้ชม มาดูนะคะ E85 ค่ะเช้าวันนี้นะคะตี 5ที่ผ่านมาลดไป40สตางค์ตอนนี้อยู่ที่34บาท29สตางค์นะคะในส่วนของ E20 อยู่ที่34บาท54สตางค์แก๊สโซฮอล์91 36บาท28สตางค์แก๊สโซฮอล์95 36บาท65สตางค์ค่ะเบนซิน44บาท54สตางค์นะคะปิดท้ายด้วยซุปเปอร์พาวเวอร์แก๊สโซฮอล์95 45บาท24สตางค์แหมเกือบตกอีสานแล้วนะคะ
นะ30เท่าไหร่นะตอนนี้95
เอา95 ธรรมดาใช่ไหมคะ30
36 เหรอ
6.65
อุ้ยต่ำกว่า37แล้วว่า
ค่ะ
อุ้ยแบบนี้ถ้าเกิดราคาน้ำมันลงในขณะที่ไม่มีคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะก็ยาวๆไปก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องมีเลยก็ได้นะตำแหน่
ยาวๆไปก็ได้
งนี้ตำแหน่งเดียวก็ได้นะ
ยาวๆไปรอสัก ถึงสักสิ้นปีนะท่านผู้ชมลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ไม่หรอกไอ้ที่เขาลดราคาเนี่ยมันจังหวะพอดี
ให้เป็นการบริหารจัดการตัวเองอะ กับ
พอดีจังหวะมันพอดีกับการที่เขาไม่มีครม.พอดีไงคือมันก็จะลดอยู่แล้ว
ค่ะ
นะเราไม่ได้เอาไป ผูกเชื่อมโยงกันนะท่านผู้ชมนะมันจังหวะพอดี นะคะ ก็แต่ถามว่า จังหวะดีๆแบบนี้ก็ควรจะมาบ่อยๆ
ค่ะ
<laughs> อ่ะละค่ะนะท่านผู้ชม มาดูคราวนี้มาดูอุตุนิยมวิทยาของเรากันก่อนนะก่อนที่จะไปเรื่องอื่นๆนะท่านผู้ชมนะเรื่องเหตุบ้านการเมืองเรามีเยอะแยะมากมายวันนี้ก็มีประชุมครม.
ค่ะ
เราไปอุตุกันก่อนก่อนที่จะไปเรื่องอื่นค่ะ
อุตุของเรานะคะวันนี้เนี่ยก็พื้นที่สีเหลืองถอยร่นออกไปแล้วคุณผู้ชมแต่มีพื้นที่สีแดงเพิ่มเข้ามานะคะก็ปรากฏว่าสถานการณ์ในตอนนี้ยังคงมีหลายพื้นที่ที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักโดยเฉพาะพื้นที่บริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบนในบางพื้นที่ค่ะจากพื้นที่ขาวเหลืองแดงซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยมาดูในส่วนของการพยากรณ์อากาศประจำวัน 6 โมงเช้าวันนี้ถึง 6 โมงเช้าวันพรุ่งนี้นะคะพื้นที่ภาคเหนือวันนี้มีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งค่ะพบได้ที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาน่านตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้มีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งพบได้ที่เลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์และมุกดาหารค่ะพื้นที่ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ฝนตกหนักในบางแห่งพบได้ที่นครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีและจังหวัดตราดนะคะพื้นที่ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งที่ลพบุรีและสระบุรี กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้มีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ขณะที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ฝนตกหนักในบางแห่งที่กระบี่ตรังและสตูล ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะวันนี้มีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งที่นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลาและนราธิวาส คลื่นลมในทะเลค่ะวันนี้ค่อนข้างดีนะคะจุดที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นประมาณสูงมากกว่า1เมตรค่ะก็อย่างไรก็ตามทุกท่านอย่าลืมติดตามพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนเกี่ยวกับเรื่องของฝนฟ้าคะนองนะคะโดยเฉพาะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในท้องทะเลเพื่อเป็นการระมัดระวังเอาไว้ค่ะ
อืม <coughs> ท่านผู้ชม ก็เรียกว่าอุตุนิยมวิทยาตอนนี้มีพื้นที่น้ำท่วมอยู่หลายพื้นที่นะ เห็นเขาแจ้งมาว่าไม่ว่าจะเป็นเชียงรายไม่ว่าจะเป็นแม่ฮ่องสอนไม่ว่าจะเป็นบึงกาฬโดยเฉพาะทางพื้นที่ทางด้านบนเหนือ อีสาน ตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านบนนะท่านผู้ชมนะก็มีพื้นที่หลายพื้นที่เลยที่ยังมีน้ำท่วมอยู่ดังนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันนะคะเพราะว่าเขาแจ้งเตือนมาแดงขนาดนี้เนี่ยนะท่านผู้ชมนะ อย่าชะล่าใจนะอย่าชะล่าใจ ที่ไหนที่มีโอกาสน้ำท่วมท่านก็เก็บข้าวเก็บของเก็บอะไรของท่านเอาไว้ให้เรียบร้อยนะคะยกขึ้นที่สูงนะท่านผู้ชมนะคะ อ่ะอันนี้ก็ในส่วนของอุตุนิยมวิทยานะท่านผู้ชมนะ แหมช่วงนี้ เขาบอกว่าการที่ อดีตนายกทักษิณกลับมา แล้วก็การที่ คุณอุ๊งอิ๊งได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี เขามีความคาดหวังกันมากเลยนะ มีความคาดหวังกันมากท่านผู้ชม เหตุการณ์เนี่ยเชื่อว่าเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ตัวอย่างท่านผู้ชมแล้วก็น่าจะเป็นการสะท้อนนะ ความ ล้าง <laughs> เขาอย่างนี้แล้วกัน
ล้างอะไร
ความล้างของคนนะท่านผู้ชมนะในหลายๆพื้นที่เขาบอกว่าตอนนี้เศรษฐกิจเราไม่ดี ท่านผู้ชมมีภาพล่าสุดออกมา อันนี้ถามว่าจริงไหมมันก็เป็นเรื่องจริงนั่นแหละนะท่านผู้ชมนะ สิมารู้จักตั้งหัวเสงไหม
เคยได้ยินนะไม่เคยไปนะคะ
ไม่เคยไปเคยผ่านไหม
ตั้งหัวเสงเนี่ยที่มีขายไอ้ สบู่ที่ครั้งหนึ่ง เอาไปแจกไหมไอ้ก้อน ไม่ใช่ของเรานะแหมถามไปจะเข้าใจไหมเนี่ย นะคะ
ตั้งหัวเสงเนี่ย
ที่เขามีขายพวกของ import อะไรเยอะๆอย่างนี้ป่ะคะ
ตั้ง <laughs> ไม่ใช่แล้ว
น่าจะคนละที่นะคะ
อันนั้นเจเล้งแหละ
อ๋อใช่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 อันนั้นเจ๊เล้งจริงๆด้วย
<laughs>
ค่ะ
ท่านผู้ชมตั้งหัวเสง
ค่ะ
นะสำหรับบางท่านนะที่ดูรายการทางช่องเราอยู่หมอเชื่อว่าท่านน่ะรู้จัก
อืม
นะแล้วก็ทานเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นห้างที่โด่งดังสมัยก่อน
อืม
แต่สมัยนี้น่ะเด็กๆไม่ค่อยรู้จักแล้วท่านผู้ชม
เคยได้ยินแต่ชื่อตรงๆเลย
เด็กๆไม่ค่อยรู้จักแล้วเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า
อืม
อาจจะเป็นเพราะการบ้านการฝีมือเนี่ยเดี๋ยวนี้เด็กๆเขาไม่ค่อยมาลงเล่นกันหรือเปล่า ตั้งหัวเสงเนี่ยนะเขามีเป็นห้างที่มีความโดดเด่นเรื่องงานอาชีพ
งานอาชีพ
ไม่รู้ล่ะสิใช่ไหม
ไม่รู้เคยได้ยินแต่ชื่อว่าตั้งหัวเสงตั้งหัวเสงแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรยังไงด้วยไม่รู้ว่ามันเป็นห้างด้วยคิดว่ามันเป็นแค่ร้านเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ท่านผู้ชม แต่ก่อนเนี่ยใครที่ อย่าใช้คำว่าแต่ก่อนนะปัจจุบันก็เหมือนกัน ใครที่ชอบถักโครเชต์
ค่ะ
ถัก knitting
ต้องไปซื้อเหรอคะ
ทำงานฝีมือ
อ่า
งานผ้าถักต่างๆอุปกรณ์ต่างๆไหมพรมต่างๆหรือแม้กระทั่งคือก็มีเรื่องเด่นเรื่องงานฝีมือมากเย็บปักถักร้อยเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรต่างๆนานาต้องไปตั้งหัวเสง
อืม อืม เดี๋ยวนี้เข้าแอปสั่งของจีนกันจ้าละวัน
ท่านผู้ชมนี่คือพิษเศรษฐกิจนะท่านผู้ชมนะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย ล่าสุดนะภาพตั้งหัวเสงโผล่ออกมาท่านผู้ชม
อืม
ห้างดังในอดีต
ล้างมาก
ตอนนี้แทบจะล้างคนนะคะ
ค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมเห็นแล้วหดหู่เลยนะคะ เขาบอกว่านี่คืออีกหนึ่งห้างสรรพสินค้าที่เก่าแก่นะคะสำหรับตั้งห้วยเสงก็ก่อตั้งขึ้นในปี 2505 นะคะ หรือว่า 62 ปีที่ผ่านมา เป็นห้างที่อยู่ยงคงกระพันจนถึงทุกวันนี้ มี 2 สาขาค่ะ คือสาขาธนบุรีกับสาขาบางลำพู ล่าสุดนะคะ ในช่วงวันที่ 18 ที่ผ่านมาก็มีผู้ใช้งาน X รายหนึ่งเนี่ยได้มาโพสต์บรรยากาศของห้างดังกล่าว ระบุว่าแวะไปซื้อของที่ตั้งห้วยเสงให้กับคุณแม่นะคะ บรรยากาศเนี่ยหม่นหมองมาก มากๆเลยนะคะเขาบอกว่าทั้งห้างเหลืออยู่แค่แผนกงานฝีมือชั้นที่ 3 เสื้อผ้าแล้วก็ไม่กี่แบรนด์นะคะที่บริเวณชั้นที่ 1 กับซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นใต้ดิน ชั้นที่3เนี่ยมีคุณน้าคุณป้ามาซื้อของกันอยู่บ้าง แต่ชั้นอื่นๆเนี่ยไม่มีเลย เห็นหน้าพนักงานละเศร้าตอนเด็กๆเนี่ยใครๆก็มาแต่ที่นี่นะคะ
ท่านผู้ชมขนาดในเชลฟ์ยังไม่เต็มเลยอ่ะ
ค่ะ
คือเขาเด่นเรื่องพวกผ้าพวกอะไรพวกนี้มากนะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาไปซื้อของให้คุณแม่ไม่รู้ไปซื้อของจ้าเป่าหรือเปล่า
โอ้โห อืม
ท่านผู้ชมตั้งโฮเสงมีสินค้าจ้าเป่าขายนะ
ค่ะ
นี่เป็นถือว่าเป็นการสนับสนุนเขาด้วยอย่างหนึ่งแล้วก็สนับสนุนจ้าเป่าด้วยอีกส่วนหนึ่งท่านผู้ชมมีตั้งแต่ครีมย้อมผมดำสบู่ยาสีอะไรที่อื่นไม่มีจำหน่าย
อืม
ตั้งโฮเสงมี
อืม
ตั้งโฮเสงมี อย่างสินค้าจ้าเป่าเนี่ยท่านผู้ชมส่วนใหญ่เขาก็จะมีขายแค่ในส่วนของตัวครีมย้อมกับแชมพูไม่ว่าท่านไปที่ไหน ตามห้างร้านต่างจังหวัด ตามห้างร้านต่างจังหวัดนะก็จะมีแค่ครีมย้อมกับตัวแชมพูมีบ้างที่จะมีหลุดยาสีฟันหรืออะไรพวกนี้ไป แต่ตั้งโฮเสงมีหมดนะ มีสบู่ มีแชมพูมีครีมย้อมมียาสีฟัน ครีมนวดก็มีท่านผู้ชม เขาสั่งไปหลากหลายและยันนี่เลยสบู่ทองพันช่างยังมีเลย
อืม
สบู่ทองพันช่างยังมีเลยท่านผู้ชม เนี่ยดังนั้นเนี่ยใครที่ เป็น FC หรือว่าเป็นผู้ที่ใช้นะ สินค้าจาเป่าอยู่ท่านสามารถไปซื้อได้ที่ตั้งโฮเสง
อืมแต่ถ้าเขาเจ๊งขึ้นมาเราเปลี่ยนบางชั้นของเขาเนี่ยไปเป็น ห้องชุดได้ไหม
ฮะ อะไรคือห้องชุด
ฮะเอาก็ต่อเติมทำใหม่ไง เผื่อเป็นที่พัก
อย่าไปพูดอย่างนั้นเขายังไม่เจ๊ง
แล้วก็เอาข้างล่างไว้ขายของอะไร
เขายังไม่เจ๊ง
อันนี้คิดเผื่อทางรอดเอาไว้เลย
เออ
เศรษฐกิจแบบนี้ต้องคิดแล้ว
ใช่แต่ว่าเราก็ต้องเริ่มคิดแล้วอาจจะเป็น
ค่ะ
ที่ค้าส่งไหม ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะ
อืม
เพื่อที่จะให้อยู่รอดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าก็อย่างที่ว่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยตั้งโง่เสงเนี่ยคนจะมาเยอะกันจริงๆช่วงวันเสาร์อาทิตย์
อืม
ถ้าวันธรรมดาอย่าว่าแต่ตั้งโง่เสงเลย
เดี๋ยววันที่18วันอาทิตย์ค่ะ
อะไรนะ
วันที่18วันอาทิตย์นะคะภาพเมื่อกี้
เขาอาจจะไปเช้าก็ได้แต่โดยปกติแล้วเนี่ยตั้งหัวเสงคนจะเยอะวันเสาร์อาทิตย์เพราะอะไรรู้ไหม เหล่าบรรดาแม่บ้าน
ค่ะ
เหล่าบรรดาคุณยาย เขาก็จะไปนั่ง เย็บปักถักร้อยกัน เพราะเขามีการสอน
อืม
อย่าว่าแต่ คุณป้าคุณยายที่ไปเลยหมอยังเคยไปนั่งเรียนกับเขาเลยท่านผู้ชม <laughs> ท่านผู้ชมบอกไม่อยากจะเชื่อเห็นหน้าตาแบบนี้เนี่ยเย็บปักถักร้อยได้อยู่นะ
ถักโครเชต์เป็นนะ
ถักเป็นนะท่านผู้ชมนะและนั้นเนี่ย
ใช่
เขา
ง่ายนิดเดียว
มีการสอน
ง่ายนิดเดียวถักเป็นแถวตรงๆไปเรื่อยๆยาวไป
อันนั้นก็ไม่ออกมาเป็นอะไรแล้วไหม
ขึ้นชั้นใหม่อะได้แต่ทำให้เป็นตัวเสื้อผ้าตัวหนึ่งไม่ได้
มันก็ต้องค่อยๆฝึกเขามีการสอน นี่ช่วยโปรโมทให้เขาด้วยเลยนะเนี่ยนะห้างตั้งโมเสงท่านผู้ชม
ค่ะ ไปไหมล่ะ
ถ้าจริงๆถ้าดิจิตอล เงินดิจิตอลยังอยู่เนี่ยหมอว่าเขาก็คงเข้าร่วม
อืม
แล้วท่านผู้ชมเอ้าเขาบอกว่ามันเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่มีสินค้าซาเป่าวางจำหน่ายอยู่ดังนั้นเราไม่สนับสนุนกันได้ยังไงอ่ะ
เศร้า ก็สนับสนุนแหละไม่อยากให้ปิดหรอกแต่ว่าเรารู้สึกเศร้าพอพูดถึงดิจิทัลวอลเล็ต
<laughs> ก็พยายามเขาอย่าเพิ่งเศร้าสิเพราะเขายังไม่รู้เลยว่าเขาออกมาในแนวไหนนโยบายของเขานโยบายใหม่อ่ะ
คะ เออ
ไม่รู้จะออกมาแนว
357 หรือเปล่ายังไม่รู้
อะไรคือ357
3,000 5,000 7,000เป็น tier อย่างเงี้ย
ไม่รู้ เพราะว่าเขาก็คงค่อยๆใช้ ความเหมาะสม
ก็ทำแบบลุงตู่ไป
ว่ากันไป นะ
ทำแบบลุงตู่อืม
5,000 3 เดือนน่ะเหรอ
ตอนนี้ก็5,000 2 เดือน
3,000 3 เดือน
ไม่ครบสิ อย่านะคิดเลขทันอยู่33มันก็แค่9เอง
อ้าวก็
มันหายไป 1,000เรา
ได้ลดไปอีกไง 1,000 บาท
ไม่ต้องลดมันไม่ใช่ส่วนลด
ไม่ลด อ๋อไม่ใช่ลดเราใช่ไหมอ๋อแต่ลดรัฐบาลนะ
<laughs> ไม่ใช่ รัฐบาลมาทำอย่างนี้มันก็ไม่ได้ดิ
ก็ไม่ต้องจ่ายเยอะ อ่ะนะ
<laughs> ค่ะ
ก็อย่างนี้แหละท่านผู้ชมดังนั้นเนี่ยหมอก็บอกว่าเนี่ยก็ช่วยกันสนับสนุนเพราะว่าเมื่อวานนี้เพลินว่ามีคุณแม่ท่านหนึ่งโทรศัพท์มาถามว่าอยุธยาเนี่ยนะ
ค่ะ
ซื้อได้ที่ไหนอำเภอเมือง จะซื้อแชมพู หมอก็บอกว่าอุ๊ยคุณแม่ อย่าว่าอะไรเลยนะ หมอจำไม่ได้ เขาบอกว่าตรงตลาดหัวรอ
อืม
ไม่รู้พูดตามตรงจำไม่ได้นะอยุธยาบอกว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่นะโทรศัพท์นะไปแจ้ง
ค่ะ
เพราะว่าคุณแม่ก็บอกว่าใช้มาเป็นประจำอยู่แล้วใช้เพื่อแก้ผมร่วง
อืม
มันได้ผลดี หมอก็เลยบอกว่าขอบคุณค่ะแต่เขาบอกเวลาโทรศัพท์สั่งทีเนี่ยเสียค่าส่งตั้ง200เนี่ย
อืม
เนื่องจากว่าน่าจะสั่งเยอะ
ค่ะ
นะน่าสั่งเยอะแล้วเก็บปลายทาง
อืม ตาม น้ำหนักใช่ไหมคะ
ใช่ตามขนาดกล่องน่ะ ถ้าโดนค่าส่ง200เนี่ยแปลว่า สั่งเป็นยกลังนะเนี่ยท่าทาง
อืม
ดังนั้นเนี่ยหมอก็เลยบอกว่าอุ๊ยเดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยววันนี้ให้ น้องพนักงานโทรศัพท์ไปแจ้งนะจะได้ คุณแม่จะได้สะดวกไปซื้อด้วยให้ลูกให้หลานไปซื้ออย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าคนไทยไม่สนับสนุนกันเอง แล้วจะให้ใครสนับสนุนเราไปสนับสนุนทุนจีนเหรอ
ไม่เอา
ท่านผู้ชมจะบอกว่าหุ้ยจาเป่าไทยได้ยังไงชื่อจาเป่า
ค่ะ
ท่านผู้ชมชื่อจาเป่าเนี่ยเป็นชื่อที่ยืมเข้ามาตั้งแต่สมัย พระเจ้าเหา
อืม สมัยก่อนมาก
มากนะพระเจ้าเหานู่นน่ะ
ค่ะ
ยืมเข้ามาแล้วมันก็เลยติดพันมาแต่ทุกวันนี้สินค้าผลิตในไทยหมด
อืม อืม
สินค้าผลิตในไทยวัตถุดิบใช้ของไทย อย่างมะกรูดเนี้ยจะไปเอาของจีนมาได้ไง มันไม่ได้หรอก
ค่ะ
ประเทศจีนไม่รู้จักด้วยซ้ำมะกรูดไปใช้เพื่ออะไร
อ่า เนี่ยก็ที่กำลังนั่งก้มอยู่นี่คุณหมอไม่ใช่อะไรนะเราอยากจะบอกว่าเราอยากจะสนับสนุนสำหรับคนที่กำลังเล่นแบบไถฟีดไถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เข้าไปซื้อสินค้าใน TikTok เพราะว่าราคาค่าส่งมันค่อนข้างถูกนะคะถ้าเปรียบเทียบแล้วมันถูกกว่าพวก Lazada หรือว่า Shopee นะแต่จริงๆแล้วท่านจะซื้อแอปไหนก็ได้มันแล้วแต่โปรโมชั่นในแต่ละช่วงซึ่งทุกแอปเนี่ยเขาก็ มีการเล่นโปรโมชั่นแข่งขันกันอยู่แล้ว
ใช่ปัญหาคือผู้สูงวัยเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องการไถฟีดพวกนี้แหละหรือว่าไถ ซื้อช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยแหละเขาจะมีปัญหาตรงนี้
อืม
เขาก็ไม่เคยอะนะแล้วก็กลัวว่าจะไปผูกบัตรไอ้เก็บเงินปลายทางยังมีนะท่านผู้ชมไอ้พวกมิจฉาชีพอะไอ้พวกเก็บเงินปลายทางอะมีนะ
งั้นก็โทรมาหาเราดีกว่าเนาะ อืม เก็บเงินปลายทางเนี่ย วันนั้นไงคุณหมอไง คุณหมอเล่าให้ฟังสิเป็นการวิทยาทาน
ไปรษณีย์โทรมาบอกว่ามีของจะไปส่งนะคะมีเก็บเงินปลายทางด้วย
อืม
ยอดเงิน100 กว่าบาท
อืม
รับไหมครับงงเลยท่านผู้ชมปกติไม่เคยมีคนโทรศัพท์มาแจ้งว่าจะรับไหมครับ
อืม ค่ะ อืม
บอกว่าไม่มีค่ะเพราะว่าไม่เคยสั่งของอะไรที่เก็บปลายทางค่ะ
อืม
เขาก็เลยบอกอ๋อโอเคงั้นผมตีกลับนะครับแปลว่าไปรษณีย์เองยังรู้เลย
ใช่ว่า
ว่ายังมีของแบบหลอกมิจฉาชีพอย่างนี้ออกมาอีก
มิจฉาชีพ มีมาเยอะแล้วคุณผู้ชมลองคิดดูร้อยร้อยบาทสมมุตินะ100 บาทวันหนึ่งคุณหลอก100คนน่ะโอ้โหได้เท่าไหร่อ่ะ
มันไม่ร้อยสิวันหนึ่งมันส่งเป็นพันกล่องอะ
ใช่
วันหนึ่งมันส่งเป็นพันกล่อง
ใช่ได้เยอะเลย
หมื่นแสนวันละแสนวันละแสนวันละแสนเงี้ย
ถูก เงินบาปทั้งนั้นนะพวกใจบาป
แล้วพวกนี้ใช้ระบบคอมหมดท่านผู้ชมปิ้นปืดปิ้นปืดปิ้นปืดวันหนึ่งน่ะ
มันสุ่ม
แล้วก็แปะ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 ซูม
อืม
ซูม นะโดยใช้ ชื่อที่อยู่ของพวกขนส่งอ่ะ
อืม
เอามา รู้กันภายในอะท่านผู้ชม ไอ้พวกเนี้ยนะดังนั้นเนี่ยท่านผู้ชมเราก็ไม่อยากให้เห็นภาพแบบ ร้านค้าที่ดูแล้วบรรยากาศหน้าหม่นหมองขนาดนี้นะท่านผู้ชมนะ
อืม
ไปสนับสนุนกันค่ะเวลาเราสนับสนุนนะท่านผู้ชมเราก็สนับสนุนร้านค้าเก่าๆร้านโชห่วยจะร้านธงฟ้าก็ได้นะแต่ถ้าเกิดพวกร้านโมเดิร์นเทรดหรืออะไรพวกนี้เขามีตังค์เยอะแล้ว
ค่ะ
เขามีตังค์เยอะแล้ว เราลองไปสนับสนุนคน อีกกลุ่มหนึ่งหรือกลุ่มเดิมๆกันดูบ้างก็จะดีนะท่านผู้ชมนะเป็นการช่วยเหลือกันนะท่านผู้ชมนะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปพักชมสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าเหตุบ้านการเมืองนะมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาแล้วสรุปว่ายังไงนะมีการพลิกขั้ว มีการพลิกบทบาทกันอย่างรวดเร็วนะท่านผู้ชมตอบรับกันอย่างโชะเทะโชะเทะมากเลยมาเจอกันช่วงหน้าค่ะ